อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ช่องเส้นทางพิชิตตัวเลขนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด ท่านเท่านั้นที่ตัดสินใจ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับผมสวัสดีสมาชิกที่เข้ามารับชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเส้นทางพิชิตตัวเลขกันอีกเช่นเคยนะครับมาพบกันในช่วงตอนดึกๆเนาะณตอนนี้ก็เวลาจะ3 ทุ่มแล้วแอดก็มีข้อมูลดีๆนะครับผมมาอัปเดตมาแบ่งปันนะครับให้กับทุกท่านได้รับชมกันอีกนะครับในคลิปนี้เนี่ยก็จะมีข้อมูลของเด่นบนลุงเสริมหรือว่าอาจารย์เพชรไพลินเนาะเป็นเจ้าเดียวกันนะครับเลขเด่นบนล่างตักเงิน แชมป์บนด้วยนะครับ เลขหลักร้อยบนนะครับแอด A thad แล้วก็จะมีข้อมูลที่มาจากเลขเด่น10หน่วยล่างคุณป้าเวียงพิงกันอีกด้วยนะครับแล้วก็จะมีอีกหลายอาจารย์ที่ผมจะนำข้อมูลมาแบ่งปันให้ในคลิปนี้ด้วยเนาะก็ฝากกดติดตามนะครับผมกดไลค์และกดแชร์ให้แอดด้วยนะครับก็เรามาเริ่มรับชมข้อมูลในคลิปนี้กันเลยนะครับเราจะมาเริ่มจากข้อมูลของคนไทยบ้านเนาะ ในงวดนี้ก็มาให้เห็นอีกแล้วอีกชุดหนึ่งนะครับสรุปว่า ในงวดนี้ มาให้เห็นทั้งหมด3ใบเนาะนะครับก็มาลุ้นกันว่าใบไหนจะเข้านะครับทุกท่าน ในคลิปนี้ก็จะมาแบ่งปันให้เป็นชุดที่3เนาะจะมีชุด3ตัวบน2ชุดเน้นๆนะครับต่างจากงวดเดิมอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับมี097แล้วก็079ตัดได้97 79แล้วก็07เนาะสรุปว่าในงวดนี้คนไทยบ้านออกมาแล้ว3ใบก็มาลุ้นกันนะครับผมว่าใบไหนจะเข้าเนาะนะครับก็แอดไม่รู้ว่าชุดไหนจริงชุดไหนปลอมนะครับก็ต้อง ตามกันไปเนาะนะครับทุกท่านขอขอบคุณข้อมูลจากคนไทยบ้านนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับผมเป็นแนวทางของอาจารย์จิรธิพัฒน์สูตรนะครับสูตร2ตัวบนนั่นเองเจ้านี้นะครับผมงวดที่ผ่านมาเข้า71 2ตัวบนตรงนะครับมาในงวดใหม่นี้16ตุลาคม2564นะครับผมจะมีเลขชุด2ตัวบนทั้งหมด6ชุดนะมี61 62 63 71 72และก็73นะครับเป็นข้อมูลจากอาจารย์จิรธิพัฒน์นะครับสูตร2ตัวบนนั่นเองใครที่ตามหาของเจ้านี้รับเอาไว้ตามต่อเนาะขอขอบคุณข้อมูลด้วยนะครับ และก็ต่อมาก็จะเป็นสูตรล่างอีกสูตรหนึ่งของแอตเต้นะครับซึ่งสูตรนี้ก็ คำนวณให้งวดนี้เป็นงวดแรกเหมือนกันเลยนะครับ ก็จะมีเลขเด่นที่ให้มา วางมาที่ 7 แล้วก็ 8 นะครับซึ่ง 8 ในงวดนี้ก็ไปชนกับอีกสูตรหนึ่งเลย 8 นะครับตัวเดียวเน้นๆนะครับสรุปว่านะครับผมในงวดนี้ แอตเต้ให้มาที่เด่นล่างจะมี 3 7 และก็ 8 5 เนาะนะครับทุกท่าน 4 ตัวด้วยกันนะครับใครที่ติดตามของแอตเต้เด่นล่างในงวดนี้ก็ต้องมาเซฟเอาไว้นะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากแอตเต้นะครับ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นแนวทางจากเลขดับลดต้นทุนนะครับดับบนทุกๆหลัก เจ้าสัวพันล้าน VIP นะครับผมเจ้านี้สังเกตดูนะครับให้ผ่านมาแล้ว5งวดติดๆเลยนะครับ มาในงวดใหม่ล่าสุด 16 ตุลาคมนะครับผมก็จะให้มาที่เลขดับบนจะเป็น 5 เหมือนเดิมเลยนะครับทุกท่าน ใครที่ชอบเลข 5 ในงวดนี้ก็ต้อง ระวังไว้เนาะไม่แน่ 5 จะมาอีกในงวดนี้นะครับหรือถ้าใครชอบไม่ชอบเลขดับเนาะไม่สนเลขดับก็ต้องจัดเต็มไปเลยนะครับทุกท่าน ขอขอบคุณข้อมูลจากเลขดับนะครับบนเจ้าสัวพันล้าน VIP ด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นแนวทางจากเลขวิ่งสายทหารนะครับซึ่งเจ้านี้แอดขอพันธงไว้เลยว่าเป็นของปลอม 100% เนาะเพราะว่าของแท้จะมาลงให้วันออกนะครับสายๆเลยนะครับเจ้านั้นแล้วก็พร้อมชื่อว่าฟ้ามีตานะครับ ซึ่งเจ้านี้นะครับเป็นของปลอมแต่ให้เข้า3หลักหน่วยของ2ตัวล่างนะครับกองไปที่ล่าง 83 เนาะงวดใหม่ล่าสุดนะครับผม 16 ตุลาคม 64 ก็จะให้มาที่เลขดับเลขเด่นบนล่าง 7 ตัวเดียวในงวดนี้นะครับ 7 จะมาบนอีกหรือไม่ก็ต้องลุ้นกันเนาะนะครับหรือว่า 7 จะลงไปล่างก็ต้อง ลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะครับทุกท่าน ขอขอบคุณข้อมูลจากเลขวิ่งสายทหารบนล่างไม่ปักหลักนะครับ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นแนวทางจากนะครับแอดนันเนาะชุดสรุปล่างนะครับผม ซึ่งแอดนันนี้นะครับงวดที่ผ่านมาก็ เฉียดเฉียดเนาะให้มาที่ 36 37 นะครับแต่ไม่ให้ 38 มาก็ต้อง พลาดไปนะครับผม ในงวดใหม่ล่าสุดนะครับผมใครที่ยังติดตามของแอดนันอยู่เนาะแต่งวดที่ผ่านมาก็ให้ฟัน 3 นะครับตัวเดียวเน้นๆก็ถ้าใครเป็นสายวิ่งก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะครับงวดใหม่ล่าสุดนะครับผม 16 ตุลาคม 64 นะครับก็ให้มาแล้วจะมีเลขหลักหน่วยเลขเด่นนะครับเด่นล่างมี 6 7 8 9 และ 0 นะครับ แล้วก็นอกจากนี้ชุดนี้จะเป็นชุดสรุปล่างเนาะนะครับให้มาที่7 ชุดด้วยกันนะครับมีอะไรบ้างฟัน 0 ในงวดนี้ฟัน 0 ในงวดนี้นะครับแล้วก็จะมีชุดเน้นเนาะ02 20 40 60 90 ชุด ฟันเน้นๆนะครับให้มาที่ 80 70 แล้วก็ 10 ว่างั้นเนาะแอดนันนะครับเป็นเจ้าของข้อมูลใครที่ยังตามของแอดนันอยู่ในงวดนี้ก็ต้องรับเอาไว้เซฟเอาไว้เลยนะครับขอขอบคุณข้อมูลด้วยเนาะแอดนันนะครับ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นแนวทางนะครับผมจากเด่น 10 หน่วยบนล่างนะครับเด่น 10 หน่วยบนล่าง ทรัพย์เศรษฐีเนาะเจ้านี้นะครับผมก็เข้ามาแล้ว2งวดติดรวมงวดล่าสุดนี้ด้วยนะครับก็บางงวดให้เข้าเด่นบนบางงวดให้เข้าวิ่งล่างนะครับในงวดนี้ จะเข้าบนหรือเข้าล่างก็ต้องตามต่อกันใหม่นะครับก็งวดที่ผ่านมาเข้านะครับเข้า3หลักหน่วยของ2ตัวล่างนะครับ มาในงวดใหม่ล่าสุดนะครับผม16 ตุลาคม ให้มาที่อะไรบ้างมีเด่น10หน่วยบน2 3 4 5นะครับเป็นเด่นบนเป็นเด่น10หน่วยบนล่างนะครับทรัพย์เศรษฐีใครที่ชอบของเจ้านี้ก็รับเอาไว้ตามต่อเนาะขอขอบคุณข้อมูลจากทรัพย์เศรษฐีนะครับ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นเลขดับนะครับเลขดับ10หน่วย ล่างนะครับเลขดับ10หน่วยล่างแอดปุ้ยเนาะนะครับแอดปุ้ยนี้ก็เป็นเลขดับที่น่าติดตามอยู่นะครับเจ้าหนึ่งเลย ว่าที่ผ่านมาให้มาที่เลขดับ10ล่างจะมีอะไรบ้างมี5 6 แล้วก็4เนาะก็ถือว่าให้ผ่านทั้ง2ใบเลยงวดที่ผ่านมานะครับ มาในงวดใหม่นี้ล่าสุดนะครับผม16 ตุลาคม64ก็ให้มาที่เลขดับ10ล่างนะครับมี6 7เนาะอันนี้เป็นชุดที่1นะครับชุดที่2ก็ให้มาที่เลขดับ10ล่างจะเป็น8นะครับเป็นข้อมูลของเลขดับ10ล่างแอดปุ้ยเนาะส่วนใบนี้2ใบอีก2ใบที่เหลือนะครับจะเป็นเลขดับหน่วยล่างของแอดปุ้ยเหมือนกัน งวดที่ผ่านมานะครับผมทั้ง2ชุดนี้ให้มาที่เลขดับหน่วยล่างจะมี9และก็8ก็ถือว่าให้ผ่านทั้ง2ใบนะครับ ซึ่งในงวดใหม่นี้ใบแรกให้มาที่เลขดับหน่วยล่างจะเป็น6เนาะแล้วก็ อีกชุดหนึ่งเป็นเลขดับหลักหน่วยล่างจะเป็น5นะครับ ใครที่ติดตามของเลขดับ 10 หน่วยล่างแอดปุ้ยก็รับเอาไว้ลดต้นทุนในงวดต่อไปขอขอบคุณข้อมูลจากแอดปุ้ยนะครับ และก็ต่อมานะครับผมก็จะเป็นแนวทางของแชมป์บนนะครับ2ตัวมา1ตัวเนาะแชมป์บนนี้ก็สถิตินะครับให้เข้าเยอะกว่าหลุดเนาะนะครับค่อนข้างเยอะเลยนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับผมเข้า7นะครับหลัก10ของ3ตัวบนก็บนเนี่ยออกมาที่171นะครับงวดใหม่ล่าสุด16ตุลาคมก็มาลงให้แล้วนะครับจะมี แชมป์บนนะครับ3และก็7นะครับ ใครที่ติดตามของแชมป์บนในงวดนี้รับเอาไว้ตามต่อกันใหม่ขอขอบคุณข้อมูลด้วยนะครับและก็ต่อมานะครับผมก็จะเป็นข้อมูลนะครับ เลขเด่นบนล่างไม่ปักหลักตักเงินเนาะส่วนมากก็จะเข้านะครับส่วนมากก็จะเข้าบนแต่งวดที่ผ่านมาเข้าล่าง3นะครับก็ไปลงล่าง3เนาะนะครับก็เข้า3หลักหน่วยนะครับงวดใหม่ล่าสุด16ตุลาคม64ก็ให้มาแล้วให้มาที่เลข วิ่งบนล่างนะครับ3แล้วก็9นะครับ3แล้วก็9นะครับ ทั้ง2สำนักนี้ทั้งแชมป์บนและก็ตักเงินนะครับให้ชน3เหมือนกันนะครับในงวดนี้3จะมาบนหรือ3จะมาล่างนะครับก็ต้องลุ้นกันเนาะขอขอบคุณข้อมูลจากตักเงินนะครับ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของหลักร้อยนะครับแม่นๆซึ่งเป็นข้อมูลจากแอด A-thad นะครับให้เข้ามาแล้ว2งวดติดๆถึง3งวดติดๆเนาะรวมงวดล่าสุดนี้ด้วยนะครับงวดที่ผ่านมาล่าสุดเข้า1นะครับหลักร้อยของ3ตัวบนบนเนี่ยก็ออกมาที่171งวดใหม่ล่าสุดนะครับผมให้มาแล้วมีเลขหลักร้อยบน4 5 6 และก็7นะครับ4 5 6 และก็7นะครับปักหลักร้อยมาให้ตามนี้ใครที่ติดตามของ @A-thad เนาะสูตรหลักร้อยก็รับเอาไว้เซฟเอาไว้นะครับผมขอขอบคุณข้อมูลด้วยนะครับ และก็ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของนิตยสารลุงเสริมหรือที่เรียกกันว่าอาจารย์เพชรไพลินนั่นเองนะครับเจ้านี้ก็ ดูจากสถิตินะครับผมเข้ามาแล้ว7งวด9งวดติดๆเลยรวมงวดล่าสุดนี้ด้วยนะครับก็ไม่ธรรมดาเลยเนาะนะครับล่าสุดนะครับผมเข้า1ทั้งหลักร้อยและหลักหน่วยบนนะครับกองมาที่บน171เนาะเข้า2เด้งนะครับ งวดใหม่ล่าสุดก็มาลงให้แล้วนะครับลุงเสริมนะครับก็จะเป็นเลขเด่นบนล่างให้มาที่ 4 และก็ 9 นะครับส่วนมากแล้วให้เข้าบนเนาะเพราะว่านะครับก็ดูจากสถิติแล้วเข้าบนเป็นส่วนมากนะครับแต่ก็ไม่ระบุว่านะครับ เป็นสูตรบนหรือล่างเนาะก็ต้อง บนไว้ก่อนนะครับทุกท่านเพราะว่าสถิติเข้าบนเยอะนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากลุงเสริมหรือว่าอาจารย์เพชรไพลินด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นแนวทางนะครับผมจากเลขเด่น 10 หน่วยล่างคุณป้าเวียงพิงนะครับผม เจ้านี้นะครับคุณป้าเวียงพิงก็สถิติไม่แพ้ใครเลยเนาะความแม่นนะครับให้เข้างวดที่ผ่านมา8นะครับก็ ส่วนมากเลยนะครับก็จับผิดเนาะไปจับ2นะครับว่างั้นนะฮะหลายคนก็คอมเมนต์บอกแอดอยู่เนาะจับ2เป็นส่วนมากไม่จับ8เลยงวดที่ผ่านมาแต่8ให้เข้าหลัก10นะครับมาในงวด ล่าสุดนะครับ16 ตุลาคม 64 ก็ให้มาแล้วเนาะนะครับก็จะเป็นเลขเด่นนะครับ4 5 6 แล้วก็8นะครับ4 5 6 แล้วก็8นะครับแต้มสูงทั้งนั้นเลยนะครับผมในงวดนี้นะครับซึ่งแอดก็ชอบเลข4แล้วก็เลข5มากๆเลยในงวดนี้นะครับจะมา4หรือมา5ก็ต้องตามต่อลุ้นกันเนาะนะครับผมขอขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์เวียงพิงหรือว่าแอดเวียงพิงที่ แบ่งปันให้ด้วยนะครับ